ทาดา พบกับ PojFern Adventure นะคะ ใน EP ที่ 8
อืม
วันนี้นะคะเราก็จะออกประจนภัยกันอีกแล้วไปเที่ยวกันเหมือนเดิมเนาะ
อืม
จะไปที่ไหนนั้น เดี๋ยวเรามาลุ้นกันเลยดีกว่า
เออ
ไปกันเลย
เลย
ตอนนี้นะคะเราก็เข้าสู่จังหวัดเพชรบูรณ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วเหลือแต่กำลังเดินทางอีกประมาณ 1 ชั่วโมงนะคะ เข้าสู่เขาค้อแล้วก็เข้าสู่ที่พักของเรากันนะคะ เมื่อยไหมคะ
ไม่เมื่อยพักแล้ว
เมื่อกี้เราก็ได้แวะเข้าห้องน้ำปั๊มนะพักรถแล้วก็พักคนขับด้วย <laughs> ก็
ใช่
ตอนนี้ก็เหลืออีก1 ชั่วโมงเนาะเตรียมตัวเข้าสู่ที่พักของเรา
นั่น
ตอนนี้ไม่มีสัญญาณแล้วนะคะ <laughs> แล้วก็ แมปก็
ไม่โหลด
ไม่โหลดแล้ว
ไปเรื่อยๆมั้ง
ชิงทาดา ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะคะที่พักวิลล่าของเรา เช็คอิน
โรงแรมชื่อ
De Capoc ก็เช็คอินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปที่พักของเรากันเลย
ไป นำเลย ห้อง
วิลล่า
502
เลยค่ะ
อุ้ยสวยนะ
ใช่สวยมาก มีอ่างด้วย
อืม และมีต้นไม้
อยู่กับธรรมชาติ
ต้นหนึ่ง โอ้ ออกไปนอนได้นะ ออกไปละออกไปนอนสิ <laughs>
เย้ ร้อนมาก
เอ้าตกลงร้อน ต้องเย็นไม่ใช่เหรอ เออ
<laughs>
ระวังขาดระวังขาด ไม่เล่นแล้ว <laughs> อืม
เราก็จะ ไปอาบน้ำแต่งตัวเนาะ
ใช่จะออกไปเที่ยวแล้ว อุ้ย3 โมงแล้ว
ใช่ แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปตาม plan ของเรากัน
ใช่
ไปกันเลย ชิงดาดา อาบน้ำแต่งตัวเสร็จแล้วเตรียมไปวัดพระแก้วกันเถอะ
ไปเฮ้ย ผาซ่อนแก้ว
อ๋อ วัดพระ
<laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าผิดเหมือนกันเมื่อกี้ก็ผิด
ชิง ถึงแล้ว
<laughs> อืม
ข้างหน้าเราก็คือ วัดพระธาตุผาซ่อนแก้วนั่นเองนะคะ
อืม
นี
จะเข้าไป่แล้ว
และข้างหลังตรงนี้ก็คือขึ้นมาสูงแล้วก็ชันมาก
ขึ้นมาสูงมากเลยนะ ไหนมาโชว์เลย โอเคแค่นี้พอละกลัว
<laughs>
โอ
กลัวความสูง
้ ดูมา
ไปด้วยกันนะ
ดูเดียวกันเลย
สั่นด้วย
นี่ไง เป็นยูทูบเบอร์จะได้ดังๆ
ทำบุญเสร็จแล้วอิ่มบุญ
บุญด่วนจี
<laughs> ไม่ได้
เอ้า
เอาบุญด่วนจี
ไป Pino Latte ไป
ไปกันเลย
เลย
ถึงแล้ว
ร้านอะไร
Pino Latte ตอนนี้นะคะ เราก็กำลังจะกลับกันแล้ว แวะมาถ่ายภาพสวยๆ วิวหลังเขาที่นี่นะคะสำหรับใครที่อยากมาเก็บภาพสวยๆ บรรยากาศแบบนี้นะคะ มาได้เลยที่ Pino Latte เขาค้อนะคะ
ไหน
อากาศดีมาก
โอ้โห สวยจริง ตรงนั้นไปยัง
ไปแล้วค่ะสั่ง
ขาสั่นนะ
เดี๋ยวเราก็เดินทางกลับที่พักกันเนาะ
โอเค ไป
ไปเลย ตาดา ตอนนี้นะคะเราก็ได้ใช้บริการ room service นะคะ สั่งอาหารมาที่ห้อง ก็ ต้องการที่จะทานในห้องนะคะ ก็
ขี้เกียจกินข้างนอกใช่ไหม
<laughs> ใช่
กินข้างเตียงเงี้ย
ใช่
โต๊ะบาร์ เลยยำแซลมอน สเต็กหมู ปีกไก่โอ้น่ากินนะ นี่โอเค Morning
Morning
หนาว เย็นนะ
อากาศเย็นมาก
เลย กลับภูเก็ตแล้วไม่เย็นแล้วนะ
ไอ้จีอยู่ที่นี่
กินข้าวก่อน
Morning ค่ะ
ได้กินข้าวดีกว่านะ
เย็นมากเลยอะ
มีถุงมือจะดีมาก
แล้วก็มีผ้าพันคอ
เฮ้ย
<laughs>
อันนั้น
นี่นะ
เออนั่นแหละนั่นแหละ
อันนี้นะหรือว่าอันนี้
เออ นั่นก็สวยนะ
อันไหนสวยกว่าอันนี้สวยกว่า
เอออันนี้ทรงสวยดี
สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่ที่สวนมาร์กาเร็ตนะคะแอนเก๊กฮวย
อ่าแล้วหิ้วอะไรนี่
ที่ดอกไม้
สะพายสองข้างเลย หามุมถ่ายรูปดีกว่านะ
ครับ ตาดา ถึงแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็เข้าเช็คอินที่พัก
ปาป้าการ์เด้น
เรียบร้อยแล้วนะคะ
<laughs> ดู
หนักไหม
หนัก <laughs> อุ้ยเต็นท์ก็น่าอยู่
<laughs>
โอ้
นี่ก็จะเป็นที่กินหมูกระทะเราวันนี้นะคะ
นี่เหรออ๋อ
ใช่
หน้าห้องเลยนะ ดูวิวเลย โหหน้าห้องวิวอย่างนี้เลยนะ
ใช่
สวยจังเลย มีครบทุกอย่าง
ใช่ ผ้าห่มคนละผืน
เตียงโซฟา ไดร์เป่าผมห้องน้ำแอร์สบาย สุดยอดเลยสุดยอดจริงๆอ่างล้างจานนี่เตรียมจานเตรียมอะไรมากินได้เลยนะ
เย็นนะ ตาดา ตอนนี้นะคะก็ได้เวลาหมูกระทะของเราแล้วนี่ ก็มีน้ำซุปมาให้ด้วย
อ๋อนั่นน้ำซุป
ใช่ นี่น้ำจิ้ม
แล้วก็นี่เตา
ใช่ เรามาเริ่มกันเลย เริ่มแล้วนะ
เทซุปเลย
ระหว่างนี้รอมันเดือด เราก็มาเตรียมน้ำจิ้มกัน พี่กินน้ำจิ้มอันนี้ ซีฟู้ด
กี้
เอ้ยน้ำจิ้มสุกี้
พูดเหรอ อ๋อนี่สุกี้นะ
ใช่ อันนี้น้ำจิ้มซีฟู้ด
โอเค อืม เฮ้ยหอย
แล้วก็ตอนนี้นะคะ พวกเราก็เตรียมตัวที่จะเช็คเอาท์
ปาป้าการ์เด้น
<laughs> เพื่อที่จะเดินทางกลับกันแล้วนะคะ ก็ สำหรับ EP นี้นะคะ ก็เป็นทริปเที่ยวเพชรบูรณ์เขาค้อครั้งแรกของพวกเราเนาะ
ใช่
ก็สนุกมากๆเลยได้สัมผัสทั้งอากาศเย็น หมูกระทะ
อืม
บนวิวเขานะคะ ได้เก็บภาพสวยๆ แล้วก็ได้ทำคลิปสนุกๆแบบนี้
อืม
แล้วก็หวังว่าคลิปหน้า EP 9 เนี่ย เราจะไปเที่ยวที่ไหนก็อย่าลืมติดตามตอนต่อไปเลยนะคะ ตอนนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
อืม อืม
พบกับ PojFern Adventure ใน EP 9 บ๊ายบาย
บ๊ายบาย ดูอะไรอะ
ไหนเถอะ ทำกลืนด้วย
เอาใหม่นะเอาใหม่นะ
เออ